วันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2566 ที่ทำเนียบรัฐบาล นายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรี ได้กล่าวถึงกรณีที่เคยระบุว่าจะทำความเข้าใจคณะรัฐมนตรีเกี่ยวกับการชี้แจงการอภิปรายไม่ไว้วางใจแบบไม่ลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตรา 152 ว่าได้มีการซักซ้อมอะไรกันนิดหน่อย เรื่องการแบ่งเวลาว่าจะตอบเมื่อไหร่อย่างไร ไม่มีอะไรมาก เพราะไม่รู้ว่าเขาจะพูดอะไร เมื่อถามว่านายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยได้ยืนยันกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมหรือไม่ว่าจะสั่งการให้สสพรรคภูมิใจไทยเป็นองค์ประชุมในการอภิปรายตามมาตรา 152 นายวิษณุกล่าวว่าก็ไม่เห็นว่าเขาพูดอะไรตนไม่ทราบว่าจะมีการยืนยันกันแบบส่วนตัวหรือไม่ต้องไปถามนายอนุทินนอกจากนี้เมื่อถามว่าในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ได้กำชับพรรคการเมืองในการเป็นองค์ประชุมหรือไม่นายวิษณุกล่าวว่าก็ไม่เห็นจะพูดอะไรส่วนหากสสมีเจตนาทำให้องค์ประชุมล่มในการอภิปราย 152 จะขัดกับรัฐธรรมนูญหรือไม่นั้นเห็นว่าการทำองค์ประชุมล่มไม่ขัดรัฐธรรมนูญเพราะการที่องค์ประชุมไม่ครบนั้นเกิดจากหลายสาเหตุถ้าเป็นเรื่องจงใจอาจเป็นเรื่องผิดจริยธรรม